สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Blue Dream Blue Dream Grower ผลการเลือกตั้ง
Grower
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่า พรรคก้าวไกล ซึ่งมีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง เป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง ซึ่งนั่นก็หมายความว่า พวกเรามีโอกาสสูงไม่น้อยที่จะต้องกลับไปอยู่ใต้ดินกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ Blue Dream เลยอยากจะพาเพื่อนๆมามองหาทางหนีทีไล่ ถ้าเกิดว่ากัญชาต้องกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง พวกเราหลายคนในที่นี้อาจจำเป็นต้องดีท็อกซ์หรือว่าล้างพิษกัญชาออกจากร่างกายในบางช่วงของชีวิต บางทีคุณอาจกำลังเตรียมตัวเพื่อตรวจหาสารเสพติดสำหรับงานใหม่ หรือบางทีคุณอาจตัดสินใจหยุดพัก และต้องการกำจัดกัญชาออกจากร่างกายของคุณ เพื่อเป็นการรีเซ็ตร่างกายอีกครั้ง จะได้กลับมาใช้งานกัญชาได้อย่างมีประสิทธิภาพดังเช่นตอนเริ่มต้นใหม่ๆ เพราะทุกคนหลังจากใช้กัญชามาอย่างยาวนาน ร่างกายจะเริ่มมีภูมิต้านทานต่อ ที เอช ซี จนการใช้ ที เอช ซี ในปริมาณเท่าเดิมจะไม่เมาอีกต่อไป ดีท็อกซ์จึงอาจเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นการใช้กัญชาอย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่ง
Spider Farmer ไฟปลูกคุณภาพระดับโลก เอาใจคนไทยด้วยการมีเว็บไซต์ภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาว่าสั่งจากเว็บไซต์จีนไม่ได้ สั่งไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่ามีภาษาไทยแล้ว ที่สำคัญจัดส่งรวดเร็วนะครับ เพราะว่าสต็อกสินค้าอยู่ในประเทศไทย
ใส่โค้ด บี ดี จี แปดแปดแปด ลดเพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีและไม่มีภาษีนำเข้า Spider Farmer เป็นผู้ผลิตไฟปลูกมาตรฐานระดับโลกที่มีร้านค้าอย่างเป็นทางการบน Amazon นะครับ ไฟปลูกทุกรุ่นได้คะแนนรีวิวไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า เต็ม ห้า รุ่นยอดนิยมอย่าง เอส เอฟ หนึ่งพัน เนี่ยขายไปแล้วกว่า สี่พัน ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็น Amazon Choice ด้วย ย้ำอีกครั้งนะครับ ใส่โค้ด บี ดี จี แปดแปดแปด ลดเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี Detox คืออะไร ที เอช ซี Detox คือกระบวนการล้างกัญชาที่ตกค้างออกจากร่างกาย และระบบต่างๆที่สามารถสะสมได้เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง การงดกัญชาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ร่างกายจะล้างสารแคนนาบินอยด์และสารเทอร์ปีนทั้งหมดออกจากระบบ สารเมทาบอไลต์ของ ที เอช ซี สามารถอยู่ได้นานถึง สามสิบ วันหลังจากสูดดมหรือกลืนกิน ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะหายเป็นปกติในหนึ่งวัน กระบวนการดีท็อกกัญชานั้นอาจง่ายสำหรับบางคน และอาจจะยากสำหรับบางคน ระยะเวลาของการดีท็อก ที เอช ซี แต่ละครั้งมักขึ้นอยู่กับว่าคุณบริโภคกัญชามากน้อยเพียงใดและสม่ำเสมอเพียงใด ไม่ว่าคุณจะใช้กัญชาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์หรือไม่ก็ตาม กระบวนการดีท็อกกัญชาอาจก่อให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ ได้แก่ ความหงุดหงิด ปวดหัว ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล ความอยากอาหารลดลง และอาการนอนไม่หลับ วิธีการกำจัดกัญชาออกจากร่างกายมีหลายวิธี ในการล้างพิษกัญชา ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพ ที่ไม่เพียงช่วยให้คุณล้างพิษ แต่ยังช่วยทำให้คุณสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้นอีกด้วย ขั้นตอนแรก หยุดรับ ที เอช ซี แน่นอนที่สุด ว่าคุณต้องเลิกเอา ที เอช ซี เข้าร่างกายก่อนอันดับแรก เพื่อล้างพิษจากกัญชา ควรงดการบริโภคกัญชาทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเลือกรับประทานหรือสูบ คุณไม่มีทางที่จะดีท็อกกัญชาได้ ถ้าคุณไม่เลิกใช้งานกัญชา สอง ออกกำลังกาย ลุกขึ้นและขยับร่างกาย ร่างกายของเราเก็บ ที เอช ซี ไว้ในเซลล์ไขมัน เซลล์ไขมันที่น้อยลงอาจหมายถึง ที เอช ซี ที่เหลือน้อยลงตามไปด้วย การออกกำลังกายเช่น คาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่ง ช่วยกำจัดไขมัน และเพิ่มการเผาผลาญของร่างกาย จึงเร่งกระบวนการดีท็อกกัญชาไปด้วย โบนัสแห่งความสุขในการออกกำลังกายคือ การเพิ่มการผลิตอนันดาไมด์ ซึ่งเป็นโมเลกุลความสุข ตามธรรมชาติของร่างกาย หากคุณเคยมีประสบการณ์ Runner High หรือเมาหลังการวิ่ง มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราออกกำลังกายหนักๆหรือเป็นเวลานาน โดยนักวิ่งจะรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ และยังรู้สึกว่าตัวเองมีแรงเหลือมากพอที่จะวิ่งต่อได้อีกสัก สามถึงห้า กิโลเมตร คุณจะรู้สึกว่าสารเอนโดคานาบินอยด์นี้ให้ความรู้สึกร่าเริง เคลิบเคลิ้ม การออกกำลังกายจะช่วยลดสารแคนนาบินอยด์จาก ที เอช ซี ที่ตรวจพบได้ในร่างกายของคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้การเปลี่ยนแปลงของสารเอนโดคานาบินอยด์ที่ร่างกายผลิตขึ้นเองธรรมชาติเป็นไปอย่างราบรื่นอีกด้วย สาม ดื่มน้ำ ดื่มน้ำมากๆในช่วงดีท็อกซ์จะช่วยในการทำความสะอาดระบบในร่างกายและขับสารพิษ เราต้องการน้ำเพื่อรักษาการทำงานของร่างกายทุกประเภท ไม่ใช่แค่เพื่อการล้างพิษเท่านั้น รวมถึงการทำงานของอวัยวะและภูมิคุ้มกันด้วย แต่อย่าหักโหมจนเกินไป การดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไปจะไม่ช่วยเร่งกระบวนการล้างพิษ สี่ ลองกินอาหารเพื่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียม น้ำตาล และไขมันสูง เพื่อช่วยดีท็อกซ์ ควรหลีกเลี่ยงเนื้อแดง และอาหารขยะ มันจะทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำ และทำให้การเผาผลาญของคุณช้าลง ซึ่งสวนทางกับความต้องการของเราในการขับสาร ที เอช ซี เลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และดีต่อสุขภาพ เช่น ผัก เนื้อไม่ติดมัน ผลไม้ และผักใบเขียวเยอะๆ ผักใบเขียวจำนวนมาก ช่วยเพิ่มการเผาผลาญ เพราะมีธาตุเหล็กและวิตามินที่จำเป็นอื่นๆ เพิ่มผักโขม คะน้า และผักอื่นๆในอาหารของคุณ เพื่อช่วยในกระบวนการล้างพิษ ไฟเบอร์ที่มีประโยชน์ เช่น พืชตระกูลถั่ว โฮลวีต และไฟเบอร์ที่ดีอื่นๆ อาหารดีท็อกซ์ที่สำคัญเหล่านี้ยังช่วยให้อารมณ์และการนอนหลับของคุณคงที่ ช่วยบรรเทาผลข้างเคียงทางลบที่อาจเกิดขึ้น ห้า ดื่มชาให้มากขึ้น เลือกใช้ชาที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในระดับสูง หรือชาที่ทำความสะอาดตับ หก ดูแลสุขภาพจิตของคุณ การดีท็อกซ์สามารถทำให้อารมณ์ด้านลบรุนแรงขึ้นได้ อย่าลืมที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง และดูแลสุขภาพจิตของคุณ แต่ละคนอาจมีวิธีการที่ต่างกัน สำหรับบางคน การออกกำลังกาย โยคะ และการทำสมาธิ อาจช่วยทำให้อารมณ์คงที่ได้ แต่สำหรับบางคนอาจจะหมายถึงการปล่อยวาง ปล่อยให้เวลาดีท็อกซ์กับกัญชาเป็นการพักจากความเครียดและความวุ่นวายใจอื่นๆ เจ็ด ดูแลตัวเองให้มากขึ้น ใช้โอกาสในระหว่างที่คุณดีท็อกซ์กัญชาในการตรวจเช็คร่างกาย และดูแลตัวเองให้มากขึ้น อนุญาตให้ตัวเองกังวลน้อยลง และปรนเปรอตัวเองให้มากขึ้น แช่ตัวเองผ่อนคลายในน้ำอุ่นๆ ใช้เวลากับเพื่อนสนิทให้มากขึ้น ปิกนิกหรือเดินเล่นเบาๆ ทำสวน อ่านหนังสือ เต้นรำ หรือหยิบเครื่องดนตรี ไม่ว่าพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพใดทำให้คุณมีความสุข จงอนุญาตตัวเองให้สนุกกับมันอย่างเต็มที่ แม้หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการดีท็อกซ์กัญชาแล้ว ที เอช ซี ยังสามารถตรวจพบในปัสสาวะได้ทุกที่ ตั้งแต่ สองถึงสาม วันไปจนถึง หนึ่ง เดือนเต็ม การตรวจ ที เอช ซี สามารถใช้ปัสสาวะ เลือด เส้นผม และแม้แต่น้ำลายได้ทั้งหมด แต่การทดสอบส่วนใหญ่มักจะใช้ปัสสาวะ โปรดจำเอาไว้ว่า การล้างพิษจากกัญชา เป็นกระบวนการที่ใช้เวลานาน ไม่มีวิตามิน น้ำผลไม้ ชา หรือสารเคมีใดที่จะล้างกัญชาออกจากร่างกายของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ในเวลาข้ามคืนหรือในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้น อย่าเริ่มต้นการดีท็อกซ์ด้วยวิธีการผิดๆ กับความเชื่อเดิมๆที่ไม่มีที่มาที่ไป